มาแล้วมาแล้วเหยื่อ
เร็วเดี๋ยวเจ๊เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำเลย
โอ้เจ๊อ่ะ
ก่อนกลับกรุงเทพขอแกล้งหน่อยละกัน <laughs> งานนะทำไมตกใจให้มันรู้ไป
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อ้าวงงงงงอะดิ
พี่ชิวอ่ะ
<laughs> ตกใจเป็นกุ้งเลยอ่ะ
โอ้โหไม่มีอะไรทำหรือไงอยากเป็นต้นไม้เหรอ
เฮ้ยก่อนกลับกรุงเทพอ่ะพี่ขอแกล้งหน่อย
ทำไมอยู่กรุงเทพมันเหงามากเลยหรือไงไม่มีใครให้แกล้งเลยเหรอ
ก็ไม่มีดิเฮ้ยไม่ต้องพูดมากไปลากเหยื่อให้พี่หน่อยเร็วอยากโดนคนเดียวหรือไง
เออเขาไม่ยอมตกใจคนเดียวหรอกเดี๋ยวไปหามาให้
เดี๋ยวมาช่วยพี่คุมก่อน เอาเนียนนะ
ไปยัง ชิต้า
มีอะไรเจ๊
ไปเล่นเกมในออฟฟิศกัน
เอ้า ทำไมอ่ะเขานั่งเล่นตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
เอา ในนี้มันร้อนก็ไปเล่นตรงนู้นเปิดแอร์เย็นๆไง
อืมไม่เอาอ่ะกำลังนั่งเล่นได้ที่เลย
เรื่องเยอะจริง ไปเถอะนะไปเร็ว ไปเถอะไปนั่งเล่นในนู้นเร็ว
ไม่เอา
โอ้ไปเถอะนะนี่มันร้อน
โอ้ยกำลังได้ที่เลยเจ
โอ้มาเถอะนะ
๊ โอ้ โหเจ๊จำขับไปทำไมเนี่ย
โอ้ก็ไปเล่นด้วยกันไปเร็ว
โอ้กำลังได้ที่เลย
มาแล้วมาแล้วเหยื่อ
ไปเร็วเดี๋ยวเจ๊เปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำเลย
โอ้เจ๊อ่ะ
อ้าวงงง
พี่ชีวะ โหเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> ตกใจเยอะกว่าเจ๊อีกอะ
อ๋อนี่ไม่ได้จะชวนเขามาออฟฟิศใช่ไหมจะลากเขามาเชื่อใช่ไหม
เอ้ามันก็ต้องโดนเหมือนกันดิเจ๊เนี่ยโดนคนแรกเลย
เป็นไงการพรางตัวของพี่อะใช้ได้ไหม
โอ้โหพี่ชิวคิดได้ไงเนี่ย
ก็พี่อะเรียนวิชาพรางตัวมาจากรดต้อง3 ปีนะแต่พี่อะไม่เคยได้ใช้เลยก็เลยเอามาลองก่อนละกันเป็นไงเนียนปะล่ะ
เนียน
เออ เนียนเหมือนพี่ชิวเขาเหงาอะ
<laughs> เจ๊ว่างั้นอะ
ไปไปไปพวกเราอะไปหาเหยื่อมาแล้วก็ช่วยพี่คุ้มนั่นแหละ ขอเนียนๆเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวเขาไปตามแม่มาให้
ไปตามมาเลยไอ้เจ๊แอบอยู่นี้
เสร็จยังขิง
มาแล้ว
หอมจริงๆ ชิมหน่อยสิ อร่อยมาก
แม่ทำอะไรอ่ะ
ทำน้ำยากะทิปลาอร่อยมาก
รอ ทำเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วทำไมจะกินเหรอ
ไม่ได้กิน ว่าจะให้แม่ไปช่วยดูอะไรในออฟฟิศหน่อยอ่ะ
ดูเลย
ดูอะไรดูแอร์แม่ก็หนูไปเปิดแอร์น้ำมันก็หยดติ่งๆเลยแม่ไปช่วยดูหน่อยดิ
ฮะ น้ำแอร์หยดอะไรแม่เพิ่งจะล้างแอร์ไปเอง
โอ้แม่เพิ่งล้างไปอ่ะมันก็หยดได้ปะไปดูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวค่อยเข้าไปดู
แล้วทำไมต้องเดี๋ยวไปดูเรา แม่หนูว่าแม่ต้องไปดูนะมันเหมือนมีตัวอะไรไม่รู้ว่าเข้าไปตายอ่ะเหม็นมากเลยแม่
ฮะ อย่าบอกนะว่าจิ้งจกเข้าไปตายอ่ะ
เออจิ้งจกเลยแม่สงสัยเดินเข้าไปตุยแม่เร็วแม่ไปดูเร็ว
โอ้ยไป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 ดู ร้อยวันร้อยเรื่อง โอ้ยอะไรนะ
แม่
พี่ชิวแม่มาแล้ว โอเค
เร็วแม่เร็วเร็ว
จะรีบอะไรนักหนาเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
I am Groot
ฮะ กูด ชิวเหรอ อ๋อ
แม่กระโดดหยองเลยอ่ะอาการหนักกว่าสองคนนั้นอีกอ่ะ
โอ้โห ไม่มีอะไรจะเล่นเนาะ ลงทุนไปเด็ดใบตำลึงมาเลย
มันเป็นวิชาพรางตัวหลักสูตรรดอแม่
อ๋อมันเป็นหลักสูตรรอดอ ว่างว่างั้น
อ้าวแม่ขำๆหน้าคลายเครียดอ่ะ
ชีต้าเห็นแม่กระโดดปะ
เห็นดิเจ๊โดดเป็นหมูเด้งเลยอ่ะ เด้งเด้งเด้ง
เฮ้อน้ำแอร์หยดจิ้งจกเข้าไปตายเราอะตัวดีเลย
เอาไม่งั้นแม่ก็ไม่มาดิโอ้
เฮ้อ อ่ะแล้วนี่ไม่กลับเหรอกรุงเทพอะ
กลับแม่แต่เดี๋ยวขอแกล้งน้องก่อนเดี๋ยวค่อยกลับ แล้วนี่น้องอยู่ไหนเนี่ยแม่รู้ปะ
ซีซ่าเหรอออกไปขี่ล้อเดียวข้างนอกนู่นน่ะ เดี๋ยวก็กลับแล้วมั้ง
เหรองั้นสองคนช่วยพี่หน่อยเร็ว
ไอเรื่องแกล้งคนอื่นอะขอให้บอกเถอะ เอา น้องมาแล้วนั่นน่ะ
พี่ชิวน้องมาแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัว
โอเครู้แล้ว
ไปในครัวดีกว่า
เอา แล้วทำไมไม่เดินมา
น้องไปในครัวไปลากน้องมาเร็ว
ฮะ
น้ำขิง ไปเอาน้องมา
นัว น้องไปออฟฟิศกับเจ๊เร็วเจ๊มีอะไรให้ดู
ดูอะไรเจ๊
เจ๊มีคอลเลกชันกล่องจุ่มมาใหม่
ของจุ่มอีกแล้วเหรอ
ของใหม่อย่างเท่เลยมีตั้งหลายตัว
น้องขี้เกียจดูอ่ะจะดู YouTube
โอ้ยไม่ต้องดูแล้ว YouTube อ่ะมาช่วยกันแกะเร็ว หลายตัวเลยเนาะ
พี่ชิวมาแล้ว
โอเครู้แล้ว
ตามมาเร็วน้อง
I am Groot <laughs> ตกใจดิ
โอ้โห เป็นทีมเลยนะ
ว้ายแกล้งน้องได้สำเร็จละสบายใจกลับกรุงเทพได้ละ
เดี๋ยว จะไปไหน
กลับกรุงเทพไปแม่เดี๋ยวขึ้นรถไม่ทัน
เหรอ แล้วนั่นน่ะเล่นแล้วอ่ะเก็บด้วยอยากเล่นดีนะ ไปเก็บ
เก็บให้หมดเลยนะพี่ชิว
สมน้ำหน้าชอบแกล้งเขาดีนะเก็บคนเดียวเลย
ไม่เป็นไรพี่ได้ความสะใจพี่ยอม <laughs> โอ้ยน้องชายช่วยพี่เก็บเหรอ
ไอ้ช่วยเก็บหน่อยพี่ชิว
<laughs>